โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็สามารถมากดรับ True Money Wallet ฟรีก่อนนอนได้นะครับ มูลค่า ยี่สิบ บาทด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสร้างซอง True Money Wallet กันก่อนนะครับ มูลค่า ยี่สิบ บาทด้วยกันแบบสุ่มจำนวนเงินนะครับ คนที่ได้รับทั้งหมด สิบห้า คนนะครับ คำอวยพรก็เฮงๆรวยๆเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ผมกดสร้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขอคัดลอกลิงก์ไว้ก่อนนะครับ สำหรับลิงก์ซอง True Money Wallet นะครับ ผมจะเอามาแปะไว้ในช่อง Park Studio นะครับ คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดจากลิงก์ภายใต้คลิปจากช่อง Richteam สร้างรายได้มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเด้งไปที่คลิปอัตโนมัตินะครับ จากนั้นก็ให้เราเอาเบอร์ของเราเนี่ยมากรอกรับ True Money Wallet ฟรีก่อนนอนตรงนี้ไปได้เลยนะครับสำหรับเอ่อ ลิงก์ซอง True Money Wallet รอบนี้นะครับ ก็จะเอามาแปะไว้ในคลิปล่าสุดนะครับ ที่ชื่อว่าเมื่อหนุ่มไร้เดียงสานะครับ กลายมาเป็นคนขายบริการก็คือจะเป็นคลิปนี้นะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับจะถูกแปะไว้ ลิงก์นะครับจะถูกแปะไว้แถวๆตรงนี้นะครับ ใกล้ๆแท็กนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมานะครับ มันจะอยู่แถวๆตรงนี้เนาะแถวๆแท็กตรงนี้นะครับ ก็ผมจะเอามาแปะไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย เข้ามากดจากลิงก์ตรงนี้แล้วก็ไปกรอกเบอร์รับ True Money Wallet ฟรีกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีมาแจก True Money Wallet ก่อนนอนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย จะมาอัดคลิปหรือว่าทำคลิปสอนการหาเงินเข้า True Money Wallet ให้ด้วยนะครับ จะเป็นแอปแล้วก็อีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงให้ละกันนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ใคร กดรับได้เท่าไหร่ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้เลยนะครับ คนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว มีคลิปอื่นๆอีกนะครับ จะพยายามมาแจก True Money Wallet ให้เพื่อนๆรับก่อนนอนกันทุกวันเลยนะครับ ใครได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ ก็ขอฝากช่องปักสตูดิโอไว้ด้วยละกันนะครับ ก็จะเป็นช่องสปอยหนังของผมนั่นเองนะครับ ก็ลองเข้ามา กดติดตามการสปอยกันได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์คลิปด้วยละกันเนอะแล้วก็ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ช่องด้วยนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ